อันนี้เป็นห้องน้ำชายเว้ยเอาออกมาหมดแล้วนะทุกคนเห็นไหมอย่ามีเสียงอะไรนะเว้ย หนึ่งบานนะครับทุกคนเราจะเปิดดูนะโอ้โหมันถล่มลงมาทุกคนดูดิ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับทุกคนน่ากลัวมากๆนะครับ เฮ้ย มีหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นะทุกคนเห็นปะน่าจะปีประมาณห้าสิบกว่าๆนะฮะทุกคนเฮ้ย ถุงเซเว่นเก่าครับทุกคนเห็นไหมยายมุมเกาะติดขึ้นมาเลยฮะทุกคนดู ของเล่นปะขอดูหน่อย เราเอาไว้เล่นเกมเครื่องซูเปอร์ฟามิคอมกันนะทุกคนเอาไว้เล่นพวก Ragnarok นะครับแล้วก็ Counter Strike แล้วอะไรเกี่ยวหัวผมวะเนี่ย คุณพาช่วยตอนนี้ผมลุยน้ำเปียกเข้ามาเลยครับคล้ายๆกับ ดี วี ดี อะไรทุกอย่างนะครับทุกคน บริเวณหน้าทางเข้าอาคารเฮ้ย อาคารร้างสำนักงานออฟฟิศนะครับทุกคนซึ่งนะครับตอนนี้นะผมมาอยู่ในออฟฟิศของที่เรียกว่าเป็นตึกอาคารนะครับที่ค่อนข้างจะใหญ่มากๆครับทุกคนนะครับแล้วตอนนี้ผมมาอยู่บริเวณหน้าห้องน้ำนะทุกคนเพราะผมมาขออนุญาตมาเปิดคลิปตรงหน้าห้องน้ำนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินกันเข้าไปในซอยนี้นะฮะต่ออันนี้เพื่อที่จะขึ้นไปสำรวจออฟฟิศบริเวณชั้นบนนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำเว้ยทุกคน นะฮะแล้วอันนี้เป็นห้องน้ำหญิงหรือชายวะอันนี้เป็นห้องน้ำชายเว้ย ดูดิ โคตรหลอนเลยทุกคนดูดิโอ้ย นี่ห้องน้ำชายครับ นะฮะ เดี๋ยวเราจะ เดินไปพร้อมๆกันนะทุกคน นะครับอันนี้เราเข้ามาบริเวณด้านใน ห้องน้ำนะซึ่งตอนนี้โถถูกเอาออกมาหมดแล้วนะทุกคนเห็นไหมเนี่ยวางไว้ตรงนี้หมดแล้วนะฮะอันนี้เป็นโถห้องน้ำ อย่ามีเสียงอะไรนะเว้ย คือตอนนี้คือถ้าปิดไฟคือมืดตื้อเลยทุกคนนะครับ นะฮะนี่เราให้สำรวจบริเวณห้องน้ำซึ่งมีน้ำอะไรวะเนี่ยน้ำนอง นะครับทุกคนดูนะฮะไม่มีแม่บ้านเข้ามาแล้วอันนี้เป็นหัวมุมเข้าไปเนี่ยเป็นห้องน้ำล็อกๆนะทุกคน ซึ่งประตูโดนถอดไว้หมดแล้วทุกคนเห็นไหม นี่นะฮะ ประตูโดนถอดไว้หมดแล้วอะดูดิ โคตรหลอนเลยทุกคนดูดิเห็นเปล่า ประตูยังอยู่หนึ่งบานนะครับทุกคนเราจะเปิดดูนะ เปิดไม่ได้ ทุกคนเงยหน้าเข้าไปดูให้หน่อยนะครับ ไม่มีอะไรนะอย่ามา jump scare อะไรตอนนี้นะครับทุกคนนะครับ นี่ก็เป็นประตูนะฮะทุกคนเราจะเดินเข้าไปตรงห้องสุดท้ายนะ นี่เป็นห้องสุดท้ายของ สำหรับที่นี่นะซึ่งยายแมงมุมติดกล้องนะครับทุกคนนะฮะอันนี้เป็น เสียปะส้วมเสียปะเขาเขียนว่าส้วมเสียห้องสุดท้ายซึ่งปลวกกินครับทุกคนดูนะ โอ้โหเฮ้ยโอ้โหมันถล่มลงมาทุกคนดูดิ ออฟฟิศครับถล่มลงมาแบบนี้เลยนี่เห็นเปล่า เออถล่มลงมาแบบนี้เลยอ่ะ โอ้โหเฮ้ย เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะ อันนี้ห้องน้ำชายใหญ่มากครับเนี่ยฮะเป็นห้องน้ำชายหมดเลยนะใหญ่มากๆเลยทุกคนเห็นป่ะ เออ อันนี้ bye bye นะครับทุกคน เห็นหน้าผมไหมนี่ bye bye โอ้โหเหงื่อเหงื่อท่วมตัวเลยฮะตอนนี้นะครับรู้สึกอึดอัดมากๆสำหรับสถานที่แห่งนี้นะผมต้องบอกก่อนว่าฝั่งนู้นเป็นห้องน้ำหญิงนะทุกคนเห็นปะ นี่นะฮะ ห้องน้ำหญิงเรานี่แหละวะ โอ้ยทุกคน โคตรหลอนเลย นี่ห้องน้ำหญิง นี่ฮะ เป็นแบบนี้นะแล้วเป็นส้วมแบบนี้กั้นเป็นล็อกล็อกล็อกนะเห็นปะทุกคน นี่นะฮะ ประตูยังอยู่ทุกบานเลยอย่า jump scare นะครับ ถ้าปิดปึ้งนี่ผม แน่ๆแล้วนะครับทุกคน นะฮะเราไปสำรวจนิตยสารกันนิดนึงนะทุกคนนี่ โอ้โหขอโทษนะไม่เอาถุงมือนะนะฮะอันนี้เป็นแมคโครนะฮะ นี่ผมจะบอกปีก่อนครับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับทุกคนเห็นเปล่า สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ อันนี้เป็นของแมคโครเลยนะฮะสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนี่เป็นยุคสมัยของพวกเราเลยนะครับสำหรับเด็กยุคเก้าสิบต้องผ่านปีพศนี้มาแน่นอนครับ อันนี้เป็นใบโบรชัวร์นะครับใบโบรชัวร์ที่มีการเขียนอะไรตรงนี้วะเนี่ยอันนี้แม่บ้านทำความสะอาดห้องแล้วนะฮะสำหรับออฟฟิศแห่งนี้นะ นี่เป็นสำนักงานออฟฟิศที่ใหญ่มากๆนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะแต่ไม่มีคนเข้ามาค่อนข้างนานเลยทุกคนดูดิโคตรหลอน หลอนว่ะเออ แล้วก็มีประวัตินะครับความเป็นมาที่ค่อนข้างจะน่ากลัวพอสมควรนะสำหรับสถานที่แห่งนี้นะผมต้องบอกก่อนนะ เออ น่ากลัวมากๆนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว ทุกคนผมเจอ ผมเจอขวดกระลังอะไรวางนี้เต็มเลยดูดิเห็นปะเออ มีอะไรปะวะ เฮ้ยมีประตูไปต่อวะ มีประตูไปต่อทุกคน นะครับแล้วนี่ทุกคนเห็นไหม นี่เราเจออะไรครับทุกคน นี่ฮะ เฮ้ย นี่มันหนูหินนี่ว่าอันนี้หนูหินอินเตอร์นะทุกคนปีอะไรวะเดี๋ยวขอดูนิดนึงเล่มละสิบห้าบาทนะครับ อันนี้เป็นหนังสือของบรรลือสารนะครับทุกคน สมัยที่เป็น Maple Story นะอันนี้เป็น Maple Story ป่ะวะ วีดูอะไรสักอย่างนะเดี๋ยวขอแป๊บนึงขอเปิดดูก่อนนะฮะหนูหินอินเตอร์ปีอะไรวะ นะฮะตั้งแต่เนี่ยฮะมีหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นะทุกคนเห็นป่ะ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นะฮะนี่หนูหินอินเตอร์เลยนี่ไง นะฮะปีอะไรวะ พยายามหาปีไม่เจอครับทุกคน น่าจะปีประมาณห้าสิบกว่าๆนะฮะทุกคนเฮ้ย มีใครเดินมาเปล่า มีใครเดินมาเปล่าวะ เงียบสงัดครับผมบอกเลยไม่มีแม้กระทั่งเสียงรถนะฮะตอนนี้นะ ผมบอกเลยนะฮะ หนูหินอินเตอร์ปีไม่ได้เขียนนะครับแต่หนึ่งเจ็ดสี่แน่นอนครับนะฮะ เลขที่ออกนะครับหนึ่งเจ็ดสี่ไม่รู้ใช่หรือเปล่าคน <laughs> เออว่ะ แล้วก็ถุงเซเว่นเก่าครับทุกคนเห็นไหมเป็นถุงเซเว่นแบบเก่าเลยแล้วนี่เป็นขวดโค้กลังเก่ากึกเลยทุกคนดูดิเห็นเปล่า นี่เว้ย โอ้โห ดูนะฮะ โคคาโคล่าครับเขียนว่าโคคาโคล่าเห็นไหมแต่ว่าเป็นลายเก่ามากครับขอดูปีพศนิดนึงครับทุกคน นะฮะ มีเขียนไหมวะ โอ้โหใช้สำหรับดื่มเป็นเครื่องดื่มนะฮะเครื่องหมายการค้าแล้วดูใยแมงมุมครับทุกคนนะครับดูใยแมงมุมนะผมเอาขึ้นมานี่แบบใยแมงมุมเกาะติดขึ้นมาเลยฮะ <laughs> ปีอะไรวะ ไทยน้ำทิพย์เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่แน่ใจนะครับไม่เขียนปีแต่ว่าเป็นขวดเวอร์ชั่นเก่าครับซึ่งมีใยแมงมุมอยู่เต็มไปหมดนะครับสำหรับขวดโค้กทุกคนครับตรงจุดนี้นะ บอกเลยอาคารนี้นะครับ กว้างใหญ่ไพศาลซึ่งผมจะขึ้นไปข้างบนนะเว้ยทุกคน โอเคเลยอันนี้เป็นตู้กดน้ำนะครับซึ่งเป็น เป๊ปซี่นะทุกคนมีตู้กดน้ำอยู่นี้แล้วก็ทางนี้เป็นทางขึ้นไปออกสำนักงานออฟฟิศนะที่เราจะไปค้นหาคำตอบครับสำหรับยุค เก้าสิบ กันซึ่งอยู่ข้างบนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ เอาล่ะ ทุกคนครับ ตอนนี้เราขึ้นมาโอ้โหดูลิฟต์ดิทุกคน นี่เป็นลิฟต์ทางขึ้นครับอันนี้บอกก่อนนะว่าเป็นอาคารสำนักงานหลายชั้นนะทุกคนหลายชั้นมากๆนะแล้วตอนนี้ผมขึ้นมาบริเวณชั้นบนสุดนะครับซึ่งมีลิฟต์แบบนี้ทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะมันสูงมาก คือสูงลิฟต์เลยครับทุกคนดู นี่ฮะมีปล่องออกทางนี้นะแล้วทุกคนลงไปตรงถึงตรงนี้เลยทุกคน คือมองไม่เห็นข้างล่างเลย นะครับลิฟต์ๆนะฮะ โหเอกสารบานเลยดูดิเห็นปะ เอกสารบานเลยทุกคน โหย อันนี้เป็นแอร์ที่หล่นลงไปแล้วครับ นะครับเป็นแอร์ที่หล่นลงไปแล้วครับ โอ้ นี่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  หมาเห่าเห่าได้อย่าหอนนะครับทุกคน นี่เป็นห้องอะไรวะ ทุกคน โอ้โหเฮ้ย นี่ห้องอะไรวะ ห้องน้ำโอ้โหเฮ้ย โอ้ ห้องน้ำอยู่กลางออฟฟิศเลยครับทุกคนแล้วนี่เป็นกระจกแล้วดูครับทุกคน นี่บ่งบอกเลยฮะคิตตี้ครับทุกคนเห็นเปล่า อันนี้คิตตี้นะฮะ เจอแล้วหนึ่งอันนี้เอาออกมาอีกฝั่งแล้วนะฮะเป็นอันนี้เป็นต้องบอกก่อนเป็นสำนักออฟฟิศนะฮะ ที่ต้องบอกว่าตอนนี้หมาเห่าระงมเลยครับทุกคนแล้วก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in นะทุกคนเห็นไหม นี่เฟอร์นิเจอร์ built-in ทั้งหมดเลยนะครับ เออ คือผมไม่รู้จะหยิบอะไรขึ้นมาเลยครับตอนนี้นะครับได้แต่เดินสำรวจนะครับทุกคนโอ้โหฟูก หล่นขนาดนี้นะฮะอันนี้เป็นห้องนอนหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับเป็นห้องทำงานนั่นเองนะครับทุกคน แล้วก็เฮ้ยเฮ้ยทุกคนมีทีวีเฮ้ยดูดิ ทีวีจอนูน ของเรานะครับยุคเก้าสิบแน่นอนเดี๋ยวขออนุญาตนะทีวีรุ่นอะไรวะอยากอยากรู้อยากรู้นะครับ ขอดูหน่อย แอล จี Fracton นะครับ ทีวี แอล จี Fracton เว้ยทุกคน แอล จี Fracton แล้วมีทางเข้าไปอีกนะครับทุกคน ออฟฟิศหลอนออฟฟิศหลอนมีจากุชชี่ด้วยทุกคน นะครับ อันนี้ครับทีวี แอล จี Fracton นะ เราเจอแล้วครับยุค เก้าสิบ นะครับสำหรับทีวีนะครับที่เป็นตำนานสมัยก่อนนะเราเอาไว้เล่นเกมเครื่องซูเปอร์ฟามิคอมกันนะทุกคนแล้วมีขวดเหล้าขาวกับสายไฟเต็มเลยครับน่าจะมีพวกเอ่อเขาเรียกว่ามาเก็บของเก่านะครับขึ้นมาเพื่อที่จะนำของไปขายทุกคนครับแล้วมีปลาปิก้าครับ นะฮะปลาปิก้าปีอะไรวะเดี๋ยวขอดูนิดนึง ถุงปาปริก้านะครับนี่ ปีสองพัน ปีสองพันยี่สิบสองชิบหายแล้วไงแค่ปีเดียวครับมีคนเอาขึ้นมากินนะทุกคนสำหรับสำนักงานแห่งนี้นะ ปาปริก้ายังใหม่อยู่เลยว่ะทุกคน มีคนจรปะวะ อันนี้เป็นตู้นะฮะ เลื่อนได้ปะวะ เลื่อนไม่ได้งั้น งั้นเราจะดูตรงนี้อันนี้เป็นรีโมทแอร์นะทุกคน นะครับและอันนี้เป็น ของเล่นป่ะของเล่นเด็กป่ะไม่แน่ใจ น่าจะใช่นะทุกคนของเล่นเด็กนะครับเอาล่ะเราจะเข้าไปบริเวณห้องน้ำที่เป็นอ่างจางกุชชี่ด้วยนะทุกคน เออนี่ทุกคนดูดิ โห นี่ครับ อันนี้เป็นเป็นตัวผมเอง <laughs> ตัวผมเองอยู่ในกระจกนะฮะทุกคนเห็นไหมแล้วก็อันนี้เป็นอ่างจางกุชชี่นะทุกคนซึ่ง ผมรู้เลยฮะบ่งบอกเลยนะฮะว่าสถานที่แห่งนี้คือเป็นออฟฟิศที่น่าจะ มีอะไร อยู่ภายในนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ อันนี้เป็นโซฟาหรือเตียงอะไรสักอย่างครับแล้วมีทีวี แอล จี อยู่ตรงนี้นะครับกรอบทีวีตูดมันอยู่นู่นซึ่งผมเชื่อว่านะครับคนเก็บของเก่าขึ้นมาเนื่องจากมีถุงขนมนะครับที่เห็นเมื่อกี้ยังเป็นปีใหม่อยู่นะครับ แล้วก็ที่เห็นชัดเจนเลยนะครับทุกคนก็คือขดลวดทองแดงที่อยู่ในทีวีเนี่ยถูกเอาออกไปแล้วนั่นคือเอาไปขายนั่นเองนะทุกคน นะฮะตอนนี้เราเดินมาอยู่กันที่ห้องไหนวะ อันนี้ห้องเมื่อกี้ไปแล้วป่ะ ไปแล้วดิเออ นะครับไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราเดินกันไปตรงนี้นะครับ มีห้องไหนอีกมั้งนะครับ อ่ะเราเข้าห้องนี้กันดู มีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลยวะมีแต่เครื่องปริ้นนะครับห้องเมื่อกี้เราเข้ามาแล้ว เออ นี่มีลิฟต์ครับลงไปตรงนี้นะครับ แล้วเรากำลังจะเดินไปตรงนี้ เออว่ะ เออว่ะเฮ้ยมีห้องเข้าไปอีกนะครับทุกคนเฮ้ยทุกคน ทุกคนครับ เจอนี่ครับทุกคนจอคอมพิวเตอร์ครับทุกคนซึ่งเป็นจอคอมพิวเตอร์ที่ต้องบอกก่อนนะว่า นี่คือยุคสมัยของพวกเราเลยครับยุค เก้าสิบ นะทุกคนจอแบบนี้นะ ก็คืออ่าเป็นยุค เก้าสิบ ที่เข้าสู่ยุค สองพัน นะทุกคนนี่ฮะเป็นจอแบบนี้นะฮะ อันนี้เราก็จะเอาไว้เล่นพวก Ragnarok นะครับแล้วก็ Counter Strike นะครับเป็นยุคที่คาบเกี่ยวกันครับอันนี้เป็น เอช พี นะฮะทุกคนนะซึ่งมีใยแมงมุมอยู่เต็มเลยแล้วนี่ขนนกอะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ยเฮ้ย นกพิราบอะไรมาอะไรตรงนี้อ๋อหมายถึงว่าน่าจะเป็นพวกฟูกอะไรต่างๆนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้เราเจอครับ อะไรวะเจอจิ้งจกครับทุกคน แล้วอะไรเกี่ยวหัวผมวะเนี่ยห้อยตองแตงตองแตงเนี่ย โอ้โหตกใจนึกว่าอะไรมามาจับผมนะฮะเมื่อกี้ห้อยตองแตงตองแตงเลยนี่ครับทุกคน True Vision ครับเป็นหมวกฮะ แล้วก็มีนี่ครับ ดี วี ดี คุณพระช่วยนะครับแสดงสด คุณพระช่วย <laughs> ผมอุทานบ่อยๆนะครับนี่นะฮะ คุณพระช่วยสำแดงสดนะครับทุกคนแล้วนี่เอ่ออะไรวะพินโกแผ่นก๊อปปี้นะฮะ ทุกคนเห็นไหม เออแผ่นก๊อปปี้อะไรไม่รู้อะแล้วนี่อะไรวะ ขอดูนิดนึงครับ West Side Story นะฮะทุกคนนี่ฮะ West Side Story นะ เป็นแผ่น ดี วี ดี นะฮะทุกคนซึ่งเจอที่นี่นะฮะก็บอกบ่งบอกได้เลยว่าเป็นออฟฟิศที่ยิงยาวมาตั้งแต่ยุค นั้นเลยนะครับนี่เราดูตรงนี้นะฮะนี่ปี สองพันสิบเอ็ด ครับทุกคนดู อื้อหือ ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ <laughs> อันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด เลยนะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้น่าจะฟรีซมาตั้งแต่ปีนั้นนะทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นออฟฟิศร้างที่ใหญ่มากๆกว้างขวางสุดๆนะครับเดี๋ยวเราไปสำรวจกันต่อเลยนะฮะสำหรับจุดนี้นะมีอะไรต่อไปนะครับเราไปดูกันเลยตอนนี้เราเจอ True นะครับซึ่งผมไม่ได้เอาถุงมือมาว่าพลาดนะครับวันนี้นะฮะอันนี้ True Gator นะครับแล้วก็ มีอะไรเต็มไปหมดนะฮะมีใยแมงมุมนะฮะแล้วมีแผ่น ดี วี ดี ซี ดี ครับอันนี้เป็น ซี ดี นะฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูนะอันนี้ ซี ดี อะไรว่ามะเร็งอะไรสักอย่างนะอันนี้เป็น อ่า อะไรอ่ะบีทบีทเทิลป่ะ ใช่เดอะบีทเทิลป่ะวะขอดูนิดนึง โหย อะไรอ่ะ บลีดบลีดอะไรเนี่ยไม่แน่ใจเป็น ดี วี ดี อะไรสักอย่างนะครับอันนี้เป็นนามบัตรทุกคน เฮ้ยผมเห็นใครวะ มีรูปอยู่ตรงนั้นทุกคน แล้วนี่ครับเป็น โอ้โหเฮ้ย นี่เว้ย สมุดฝากทุกคน สมุดฝากแบงค์เน่าเน่าหนอนมากครับของกสิกร มีเงินเท่าไหร่ ขอดูหน่อย มีเงินอยู่หลักแสนครับนี่ฮะ มีเงินอยู่หลักแสนนะครับอันนี้เป็นบัญชีออมทรัพย์ ซึ่งเลอะมากครับก้าวแรกภาษาญี่ปุ่นนะครับภาษาญี่ปุ่นหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้เป็น แผ่นพินโก้นะฮะอะไรกำกำคู่กำเหรอ คู่กำปะวะไม่แน่ใจ อันนี้ปฏิทินยุค วาย ทู เค ครับทุกคน เฮ้ย ปฏิทินปี สองพัน ครับเป๊ะๆนะครับยุค วาย ทู เค เลยเออแล้วนี่อะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้อะไรครับ เสียงอะไรวะ ทุกคนมีรูปมีรูปครอบครัวอยู่ตรงนี้ครับ นะครับมีรูปครอบครัวอยู่ แล้วก็บริเวณนี้เป็นออฟฟิศนะซึ่งปิดร้างไปไม่รู้ว่าเรื่องเหตุการณ์อะไรทำให้ต้องปิดร้างไปนะครับ แต่ตอนนี้คือผมเข้ามาสำรวจให้ทุกคนได้ดูตอนนี้คือซากน้ำเนี่ยหล่นเต็มไปหมดแล้วมีจิ้งจกอยู่ข้างบนด้วยตัวหนึ่งนะครับเห็นไหม <laughs> แล้วนี่ครับเป็นคานอาคารต่างๆที่มันร่วงลงมานะครับทุกคนซึ่งผมขออนุญาตเดินเข้าไปนะครับเนื่องจากฝนมันรั่วนะน้ำมันรั่วลงมาแล้วนี่อะไรวะ อะไรอ่ะ อะไรครับนี่อะไรโอ้โหกล้องทุกคน เหนียวเหนอะนะครับกล้องแคนนอนวิดีโอนะครับตอนนี้ผมลุยน้ำเปียกเข้ามาเลยครับนะครับทุกคน อันนี้เป็นซัมซุงนะเป็นเครื่องปริ้นซัมซุงนะทุกคน เออ นี่เป็นสำนักสำนักงานออฟฟิศเลยนะครับผมบอกก่อนนะฮะสังเกตได้จากนิตยสารต่างๆที่ร่วงลงไปที่พื้นนะ ต้องบอกก่อนว่าโคตรหลอนเลยทุกคนนะครับเครื่องปริ้นเยอะมากนะฮะ สถานที่แห่งนี้นะ โอ้โหผมหยิบจับอะไรตอนนี้คือเลอะมือไม่ได้เอาถุงมือมาต้องขออภัยด้วยนะฮะก็ เลอะจริงๆนะครับเลอะจริงๆตอนนี้ โอเคเลยอะหลอนว่ะ เออ เดี๋ยวขอวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เออขอวางไว้ตรงนี้ก่อน มันเหนียวมือทุกคนเดี๋ยวขอหาอะไรเช็ดนิดนึงนะครับ ตอนนี้เหนียวมือมาก มีอะไรเช็ดปะวะ ผ้านี่ไงมีผ้าเช็ดอยู่นี่ แล้วผ้าโคตรเหม็นเลย <laughs> เดี๋ยวผมต้องลงไปต้องหาอะไรมาล้างแล้วโอ้โหเหนียวติดมือเลยว่ะเหนียวติดมือเลย เนี่ยอันนี้ก็ยังมีเป็นนี่ครับทุกคน เป็นคล้ายๆกับ ดี วี ดี อะไรสักอย่างนะครับทุกคน คือถ้าผมนั่งๆอยู่แล้วมี ใครโผล่มาหรือมีเงาอะไรแวบๆนะครับช่วยดูด้วยนะคือ อย่ามา jump scare ตอนนี้นะครับนี่เป็นเพลงเลกเก้คริสต์มาสนะครับทุกคนนี่เป็น ดี วี ดี หรือ ซี ดี เป็น ซี ดี สิ ซี ดี เลกเก้คริสต์มาสนะครับเอาไว้เปิดเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลคริสต์มาสซึ่งผมเชื่อว่านะครับเจ้าของสถานที่แห่งนี้เนี่ยต้องเป็นคน นับถือศาสนาคริสต์แน่นอนนะครับเนื่องจากมีเพลงคริสต์มาสอยู่ก็เป็นไปได้นะทุกคนสำหรับจุดๆนี้นะ ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับสำหรับออฟฟิศร้างแห่งนี้นะก็เจออุปกรณ์ออฟฟิศเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับสำหรับจุดนี้นะผมต้องบอกก่อน นี่นะฮะ ก็มีเครื่องปรุงเครื่องปริ้นอะไรเยอะแยะมากมาย นะฮะสำหรับจุดนี้ เออว่ะ ได้เลยอะ แล้วก็ อันนี้อะไรวะ ก็มีตะกงตะแกรงนะทุกคนเมื่อกี้เข้าไปสำรวจภายในกันแล้วนะฮะ ตอนนี้เราออกมาบริเวณด้านนอกอันนี้น่าจะเป็นสำนักงานที่ให้กับพนักงานเนี่ยมา นั่งอยู่ภายนอกนะทุกคนซึ่งมีเก๊ะนะฮะหล่นอยู่บริเวณนี้แล้วเมื่อกี้เราไปเข้าไปสำรวจด้านในกันเห็นไหมเข้าไปสำรวจด้านในกันแล้วตรงนี้คือเป็นเก๊ะนะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับผมขอเข้ามานะฮะไม่ได้เข้ามาแบบ เฮ้ย โอ้เสียงหมา เออเสียงหมาเห่าครับ หมาเห่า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 อ่ะหมาเห่าเธอรู้หรือเปล่า นะครับหมาเห่านะฮะ หลักหมื่นเออ เออว่ะอันนี้เป็นเอกสารสำนักงานทั้งหมดเลยครับเนี่ยเป็นเอกสารทะเบียนนะครับใบเสร็จต่างๆมีถ้วยโหลต่างๆอยู่ตรงนี้นะฮะทุกคน เออว่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับออฟฟิศร้างแห่งนี้นะแล้วก็มีรองเท้าหมาอยู่ตรงนี้ด้วยครับไม่รู้ขึ้นมาถึงตรงนี้หรือเปล่านะหมา นะครับซึ่งผมว่าเป็นจุดที่ ค่อนข้างจะมีความ หลอนพอสมควรโดยเฉพาะตรงลิฟต์เนี่ยนะฮะใครที่เข้ามาแล้วเผลอพลาดนะครับ หรือไฟสลัวนะแล้วตกลงไปนี่เจ๊กอักเลยนะครับข้างล่างนี่คือสูงมากครับสูงจนไม่เห็นนะทุกคนอันนี้เป็นออฟฟิศที่ขึ้นมาสูงมากอันนี้เป็นบันไดทางขึ้นนะเมื่อกี้ที่เราขึ้นมากันนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินลงไปแล้วนะครับสำหรับอาคารแห่งนี้นะใหญ่มากทุกคนดู เป็นอาคารเป็นตึกเลยนะครับ นี่ใหญ่มากๆครับทุกคนนะครับ นี่ฮะ โอ้โหโคตรหลอนเลยนี่ไงที่เราขึ้นมานะฮะ เราไม่ขึ้นลิฟต์นะเราเดินเป็นเมอร์นัวมาเลย ทุกคนนะครับเดินเป็นมัวนัวมาเลย นะครับแล้วภายในอาคารนะผมต้องบอกก่อนมีจุดอยู่จุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับก็คือจุดที่อยู่บริเวณทางออกของสำนักงานแห่งนี้นะทุกคนเห็นไหม นี่ฮะ โอ้โหอันเนี้ยอยากอยากดิวมากทุกคนเนื่องจากหายากแล้วนะเนี่ย ของพวกนี้นี่หายากนะครับ เออ อยู่บริเวณแท่นแห่งนี้แล้วเมื่อกี้ห้องน้ำที่ผมเข้ามาเนี่ยบริเวณหน้าทางเข้าอาคารเฮ้ย โอ้โหตกใจเลย หืม ตกใจอุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่ค้างคาว ทุกคน นี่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 เห็นเปล่า มีลงมาไหม มีไหม เฮ้ยบินออกมาแล้ว ค้างคาวเว้ยทุกคน นี่นี่นี่เห็นป่ะ นี่นี่บินออกมาแล้วโฉบไปแล้วเห็นไหม มากินแมลงครับนี่บินออกมาแล้วบินออกไปแล้ว เออ โหยตกใจเลยค้างคาว jump scare นะครับ jump scare จนกล้องผมโงลงเลยนะฮะ ก็ ผมออกมาจุดนี้นะฮะเนื่องจาก เรา ก็สำรวจกันมาเยอะแล้วนะครับสำหรับข้างบนนะก็มีความทรงจำของพวกเรานะที่เป็นเกี่ยวกับยุคสมัยนะครับด้านบนว่ามีสิ่งที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าสิ่งที่เป็นเอกสารนิตยสารต่างๆที่เราไปดูแล้วนะครับทำให้หวนนึกถึงวันวานนั่นเองนะฮะคลิปนี้ไม่ได้มาล่าท้าผีนะทุกคนเพราะฉะนั้นผมเคารพทุกดวงวิญญาณนะครับที่สิงสถิตอยู่ในที่แห่งนี้ซึ่งเราไม่ได้มาล่าท้าผีหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับเรามาสำรวจนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางเจ้าของสถานที่จริงแล้วก็ทางดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่นี่ไม่ว่าจะเป็นสัมภเวสีหรือผีต่างๆนะครับที่อยู่ผมมาด้วยเจตนาดีนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้รำลึกถึงความหลังที่ครั้งที่เราเคยมีความสุขนะครับก็เวลาเดินผ่านไปไวมากครับทุกคนปีหนึ่งปีหนึ่งเดินผ่านไปเร็วมากคนเราก็อายุเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับสุดท้ายแล้วก็เหลือไว้แค่ความทรงจำดีๆนั่นเองเอาละครับทุกคนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับช่องของ JinnyRetroGame วันนี้ผมอลัมพบทมานานนะครับก็บ๊ายบายไปก่อนครับสวัสดีครับ